สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ดี เอ็ม ซี News ทั่วโลก วันนี้ดิฉันปริชาติแซ่เฮพาทุกท่านมาที่สวนเบญจสิริกรุงเทพมหานครค่ะ โดยบริเวณพื้นที่แห่งนี้ได้จัดกิจกรรมมหากุศลครั้งสำคัญ คือพิธีตักบาตรพระภิกษุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป และงานบุญพิธีจุดประทีปโคมไฟ เป็นการสร้างกระแสสันติภาพให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ จัดโดย Sun of Peace หรือโครงการดวงตะวันสันติภาพ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ โดยกิจกรรมงานแสงแห่งสันติภาพโลกกรุงเทพมหานคร จัดขึ้นณสวนเบญจสิริ บริเวณรอบสระน้ำกรุงเทพมหานคร จัดโดย Sun of Peace หรือโครงการดวงตะวันสันติภาพ พิธีกรรมเริ่มด้วยขบวนธงและโคมประทีปนำประธานพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพเข้าสู่พื้นที่กิจกรรมโดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระดอกเตอร์ปวิทัยวชิระวิชโช หัวหน้าสถาบันดวงตะวันสันติภาพเป็นประธานสงฆ์ และมีนายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ คุณสุภกิจฤทธนาเคน ผู้แทนการจัดงานกล่าวรายงาน จากนั้นคณะเจ้าภาพ พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรม ได้ร่วมกันปล่อยลูกโป่งขึ้นบนท้องฟ้า เพื่อให้เกิดสันติภาพโลกร่วมกันกว่า หนึ่งพัน ลูกซึ่งวันนี้ได้มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมกิจกรรม จากนั้นพระอาจารย์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์และสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นภายใน จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายโคมประทีป พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และประธานฆราวาสจุดโคมประทีปเอก และสาธุชนได้ร่วมกันจุดโคมประทีปสันติภาพ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการจัดกิจกรรมโครงการแสงแห่งสันติภาพโลกในครั้งนี้ ได้ก่อประโยชน์หลายประการด้วยกัน ได้แก่การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมให้แก่ประชาชน เยาวชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร ให้เป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวของโลก ที่เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมสันติภาพสากล ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ และการส่งเสริมสันติภาพโลกตามหลักพุทธวิธีทางด้านท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาว่า การจัดกิจกรรมเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ภายใต้ดวงตะวันสันติภาพ ในการฝึกเยาวชนเจ้าหน้าที่ในการสร้างงานให้เกิดขึ้นในสันติภาพโลก ความสุขที่เกิดจากใจของเรา และกิจกรรมในครั้งนี้ได้เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของสากลโลก และมีหลายที่ยังเกิดความขัดแย้ง แต่เพียงเราเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำให้เกิดสันติสุขอย่างแท้จริง
เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลที่คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักประเทศไทยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว แล้วก็ เรามาจัดเทศกาลช่วงนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพของสันติภาพ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกนะคะกำลังโหยหาสันติภาพ แล้วเขาก็สนใจ ว่าการนั่งสมาธิเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่จะนำสันติภาพที่แท้จริงมาสู่ มวลมนุษยชาติ เพราะว่า จากการที่เราได้ ศึกษาไปแล้วก็สังเกตไปทั่วโลกแล้วก็คุยกับเพื่อนๆทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่า การทำสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นความต้องการของทุกคน เพราะว่าการที่เราจะมีความสุขเราก็ต้องแผ่ความสุขจากตัวเราไปสู่ภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นการหลับตานั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะ เรารู้ว่ามันมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกัน เพราะว่าสังคมตอนนี้เป็นสังคมที่เราไม่ได้อยู่ลำพังเพียงตัวคนเดียว เราเป็นสังคมที่เราจะต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะ แล้วเราก็ต้อง เผยแพร่สิ่งที่เราได้ค้นพบเนี่ยนะคะให้ไปสู่ภายนอก เหมือนกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ สนใจของคนทั่วโลกตอนนี้อยู่นะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นภาพที่สวยงาม ต่างชาติมานี่ก็จะรู้สึก Amazing กันนะคะ เพราะว่าดิฉันทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างชาติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาพูดถึงสมาธิกัน แล้วพอเราแนะนำเนี่ยเขาจะรู้สึกดี แล้วเขาก็สนใจอยากจะนั่งสมาธิทุกๆคนเลยค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากเป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ รู้สึกเป็นเกียรติได้มาร่วมในงานวันนี้ ซึ่งเป็นงานเป็นภาพที่ออกมาประทับใจสวยงาม เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทย ได้ร่วมปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ปล่อยโคมลอยร่วมกับเพื่อนๆและสาธุชนทุกคนที่มาในงานนี้มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ รู้สึกดีมากค่ะ รวมทั้งบรรยากาศทั่วๆไป เพื่อนที่มาร่วมงาน พระอาจารย์ทุกรูปรู้สึกดีมากๆค่ะ งานนี้ World Peace สันติภาพโลก ขอให้โลกมีแต่ความสว่างสดใส ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่ดีงาม เมื่อจิตใจที่ดีงาม จากภายในสู่ภายนอก สันติสุขจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้กับตัวเราและโลกใบนี้โดโซนิฮงยินมินาซัมมะคอนโดยิกังอารุกาลา โกโกนี ไลเนงกาลาคิเตกุดาไซ โดโมอาริโตไซมัสสะโยชิโอกะโตโมชิมะโยโรชิกุโอเนงไตชิมัส ก็เป็นการเชิญชวนให้กับชาวญี่ปุ่นที่ได้รู้ได้ดูรายการนี้ ได้ดูแล้วอาจจะเกิดศรัทธามีจิตที่อยากจิตใจที่อยากจะเออมาร่วมงาน เป็นไปได้ปีหน้าและปีต่อๆไป อยากให้เข้ามาร่วมงานในประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของเราและของชาววัดของเรา
ประเทศนี้เป็นประเทศที่สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรม ทางด้านสันติภาพ โดยการให้ รางวัลสันติภาพโลกก็คือ Nobel Peace Prize ค่ะ และ สำหรับวันนี้ดิฉันภูมิใจมาก ที่ ได้มาเป็นตัวแทน ในการจุด ไฟสันติภาพโลกก็คือ World Peace Light ปลื้มใจค่ะ แล้วก็กิจกรรมนี้ ดีมาก จะเป็นการส่งเสริม ให้โลกมีความสงบสุข ด้วยการที่ว่า เราเนี่ย จะ ไม่มุ่งทำร้ายกัน จะไม่คิดร้ายต่อกัน ไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ด้วยการอยู่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สิ่งเหล่านี้สามารถที่กระจัดออกไปได้ด้วยการนั่งสมาธิ ดิฉันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ กิจกรรม จุดไฟสันติภาพโลกครั้งนี้ ดิฉันขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้อง ที่ยังไม่ได้ มีส่วนก็ขอให้มีส่วน และขอให้มาร่วมจุดไฟสันติภาพโลกทุกๆปีค่ะ
Yes, uh, I'm very impressed of this ceremony because uh, it was unexpected to me. I, I came here uh, to go in the park just with my children, but when I saw this ceremony, um, my curiosity was very strong. I, I came here and it was amazing, uh, amazing feeling, that uh, nice music and uh, so many people praying for peace and uh, meditate, uh, meditated. So it was so strong. So,
I I feel you I feel you
so yeah, yeah. So.
yeah เอมี่ก็ได้ถามเขานะคะว่าการที่มาในงานนี้เนี่ยคุณคิดว่าสำคัญยังไงกับสันสันติภาพแห่งโลกนะคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้เดินเข้ามาในสวนโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าจะมีงานนี้จัดขึ้นมา แล้วเขาก็เห็นแล้วก็ทึ่งมากกับงานที่จัดขึ้นมา เพราะว่า เป็นงานที่ amazing มากๆ เป็นงานที่ไม่ใช่ดีอย่างเดียว แต่ว่าเป็นงานที่เขาอะได้รู้สึกเลยกับใจนะคะ จากที่การนั่งสมาธิแล้วก็มาร่วมงานแล้วเนี่ย ว่าเป็นงานที่มีพลังมากๆเลยค่ะ
และในช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา Sun of Peace หรือโครงการดวงตะวันสันติภาพ ได้จัดกิจกรรมตักบาตรพระภิกษุสามเณร หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป ณ สวนเบญจสิริ โดยมีพระดอกเตอร์ปวิทัย วชิรวิชโช หัวหน้าสถาบันดวงตะวันสันติภาพเป็นประธานสงฆ์ และมีนายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงและการจัดตักบาตรครั้งนี้ก็เพื่อยอยกพระพุทธศาสนา ยกใจชาวพุทธทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยในเทศกาลวันสงกรานต์ ส่งเสริมกิจกรรมให้ชาวพุทธทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมกิจกรรมให้ผู้มีจิตอาสาและเยาวชนได้พัฒนาศักยภาพ สร้างอุปนิสัยการให้ทาน ดังนั้นการตักบาตรจึงเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติ เพราะเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสามเณรได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย และสั่งสอนประชาชน เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรสืบไป ทั้งนี้จะเป็นผลดีแก่ผู้ปฏิบัติด้วย เพราะทำให้เป็นผู้มีใจเป็นบุญกุศล และเป็นการส่งเสริมผู้ทรงคุณธรรม และในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้ จะได้นำไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า สิบสอง ปีแล้วค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยนะคะ ต่อเนื่องไปตลอดอะค่ะ เพราะว่ามาเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยก็ปลาบปลื้มดีใจกัน แล้วก็มีความปิติใจกันเห็นมีแต่รอยยิ้ม มีแต่สันติภาพที่ดี แล้วก็มีน้องสามเณรนะคะเอ่อบิณฑบาตด้วยอะค่ะแทนที่แบบปิดเทอมเนี่ยท่านน่ะเหล่านั้นจะไปเล่นเกมนะคะ หรือทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะ ก็มาเป็นสามเณรน่ารักน่ารักได้มาฝึกตัวได้มาสร้างกุศลได้มาสร้างความดี เห็นแล้วแบบปลาบปลื้มมาก อยากให้เป็นแบบนี้นะคะตลอด ซึ่งกิจกรรมดีๆอย่างนี้เห็นได้ยากมาก สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบดีต่อสังคมเป็นสิ่งที่เห็นแล้วแบบว่ามีแต่สิ่งดีๆอะค่ะ
ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ญาติสาญาติญาติธรรมนะคะ ได้มาร่วมกับโครงการตักบาตรนะคะ กิจกรรมแบบนี้มีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อยากให้จัดอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วก็ให้มาตักบาตรกันเยอะๆนะคะ เพื่อจะลงแล้วก็รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธนะคะ กับขนบธรรมเนียมประเพณีของการตักบาตรนี้นะคะ ก็อยากให้จัดอย่างนี้อีกต่อๆไปนะคะ
คุณผู้ชมคะ พระภิกษุสามเณรถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลก เพราะท่านเป็นผู้ธำรงรักษามรดกธรรมอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้เป็นแสงสว่างให้กับพวกเราทุกคน และท่านยังเป็นผู้สอนศีลธรรมให้กับคนในสังคมอีกด้วย การที่เราจะธำรงรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้ยืนยาวต่อไป ทำได้ด้วยการตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณรเป็นเบื้องต้น และไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการตักบาตรหรือกิจกรรมการจุดประทีปเพื่อสันติภาพโลก ล้วนแต่เป็นการส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวมีความอบอุ่นเข้มแข็ง ด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนในครอบครัวได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน ให้เด็กและเยาวชนมีต้นแบบที่ดีให้ดู มีธรรมะดีๆให้พวกเขาได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะและอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ จะถึงอีกจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมงานบุญที่สำคัญที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมกัน นั่นก็คือพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณร เอ อี ซี กว่า หนึ่งแสน รูป เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ กิจกรรมงานบุญจะจัดขึ้นที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์วัดพระธรรมกาย พบกันวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันปริชาติแซ่เฮพร้อมด้วยทีมข่าว ดี เอ็ม ซี News ทุกท่านต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ